สี่วันเกิดนะครับ ดวงชะตามีเมตตามหาเสน่ห์นะครับ มีคนรัก มีคนเอ็นดู ชีวิตสุขสบาย พร้อมคาถาเสริมดวง
อย่าลืม กด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง sunpredict นะครับ คลิปวิดีโอนี้นะครับ เราจะมาดูดวงชะตานะครับ สี่วันเกิดนะครับ ดวงชะตามีเมตตามหานิยม เป็นคนที่มีเสน่ห์นะครับ มีคนคอยช่วยเหลือสม่ำเสมอนะครับ พร้อมพระคาถาเสริมดวงดีๆนะครับ โอเค ก็เดี๋ยวก็เริ่มกันเลยนะครับ เริ่มจากวันเกิดแรกนะครับ นั่นก็คือผู้ที่เกิดในวันจันทร์นะครับ คนเกิดวันจันทร์เนี่ยเป็นคนที่เรียกได้ว่า พื้นดวงเนี่ยในเจ็ดวันเกิดนะครับ มีเสน่ห์สูงที่สุดแล้วนะครับ เป็นเมตตาบารมีนะครับ คนเกิดวันจันทร์เนี่ยสิ่งที่คุณควรทำเนี่ยคือสวดคาถาเกี่ยวกับเมตตานะครับ พยายามทำจิตให้เป็นเมตตากับผู้อื่นสม่ำเสมอนะครับ แล้ว ชีวิตคุณเนี่ยตอนนี้เป็นยังไงผมไม่รู้นะ แต่ว่าถ้าคุณเปลี่ยน mindset เปลี่ยนความคิดคุณนะครับ หลังจากนี้ชีวิตคุณจะมีแต่รุ่ง มีแต่ปัง มีแต่รวยนะครับ คนเกิดวันจันทร์เนี่ยต้องหมั่นแผ่เมตตาอุทิศบุญกุศลให้เจ้ากรรมนายเวรบ่อยๆนะครับ แล้วจะรวยจะรุ่งมากๆนะครับ และที่สำคัญคนที่เกิดวันจันทร์นะครับ คุณพยายามที่จะรู้จักการให้อภัยและการปล่อยวางนะครับ ดวงชะตาชีวิตของคุณเนี่ยจะขึ้นแบบไม่หยุดเลยนะครับ เพราะว่าคนเกิดวันจันทร์เนี่ยเป็นวันที่ ดวงเด่นเรื่องการเมตตามากกว่าการต่อสู้การแข่งขันนะครับ เราชนะได้ด้วยความดีและความเมตตานะครับ วันเกิดที่สองคือคนเกิดวันพุธครับ คนเกิดวันพุธ นะครับ ใครเกิดวันพุธเนี่ยคุณต้องเจรจาให้เป็น พูดให้เป็นนะครับ อาจจะไม่ต้องพูดเก่งมากนะครับ แต่ว่าต้องพูดให้เป็น รู้จักกาลเทศะ รู้หลบเป็นปีก รู้หลีกเป็นหางนะครับ รู้ว่าอะไรควรพูด อะไรไม่ควรพูดนะครับ และที่สำคัญเนี่ย คนเกิดวันพุธเนี่ยควรที่จะทำออนไลน์นะครับ แต่ว่าถ้าใครยังทำไม่เป็น ตอนนี้ผมมีคอร์สสอนอยู่นะครับ ก็ทักมาเรียนด้วยกันได้นะครับ คนเกิดวันพุธเนี่ยเรื่องที่สำคัญที่สุดของคุณคือเรื่องการเจรจาการต่อรอง การติดต่อสื่อสารนะครับ เขาเรียกว่าคนปากหวานเนี่ยต้องวันพุธนะครับ พูดแล้วขายได้ พูดแล้วขายดี พูดแล้วคนรักคนหลงนะครับ ก็ใครเกิดวันพุธเนี่ยต้องไปฝึกการพูดการเจรจาให้เป็นจึงจะดีกับตัวของคุณเองนะครับ วันเกิดที่สามครับ คือคนเกิดวันพฤหัสบดีนะครับ คนเกิดวันพฤหัสบดีเนี่ยพื้นดวงเนี่ยเป็นคนที่มีปัญญาอันเฉลียวฉลาดหลักแหลมยิ่งนะครับเป็นคนที่ทำการสิ่งใดแล้วเนี่ยถ้าเขาได้ศึกษาได้เรียนรู้แล้วเขาสนใจสิ่งนั้นจริงๆนะ ไม่ได้แบบเฮ้ยโดนบังคับให้ไปเรียนโดนบังคับให้ไปศึกษานะครับ ถ้าเขาสนใจเรื่องใดเรื่องหนึ่งแล้วเขาอยากเรียนรู้นะ เขาจะเรียนรู้เรื่องนั้นน่ะได้จนถึงขั้นสูงสุดเลยนะครับ ถ้าเขาอยากเรียนแล้วก็มีทุนทรัพย์ไม่ติดปัญหาอะไรนะ เขาจะเรียนด้านนั้นเนี่ยถ้าพูดเรื่องดีกรีเนี่ยอาจจะไปได้ถึงปริญญาเอกนะครับ ก็คนเกิดวันพฤหัสเนี่ยเป็นคนที่ ต้องให้ความรู้ผู้คนต้องสั่งสอนผู้อื่นนะครับ ต้องแบ่งปันความรู้อย่าหวงความรู้นะครับ แล้วธุรกิจการค้าการขายของคุณจะดีมากๆ จะประสบความสำเร็จอย่างงาม ประสบความสำเร็จอย่างสูงเลยนะครับสำหรับคนที่เกิดในวันพฤหัสบดี ต่อมาวันเกิดที่สี่ครับคือคนเกิดวันศุกร์คนเกิดวันศุกร์เนี่ยดวงดีในเรื่องของความสวยความงามนะครับ มักเป็นเสน่ห์ที่ต้องตาต้องใจกับคนพบเห็น ใครเกิดวันศุกร์นะครับต้องพยายามทำตัวเองให้ดูดีนะครับ บางทีอาจจะไม่ต้องดูการดูดีไม่ได้หมายความว่าเราต้องใช้เสื้อผ้าเครื่องสำอางหรือว่าการแต่งตัวในราคาแพงไม่ใช่นะครับ อย่าเข้าใจผิดเด็ดขาดนะครับ การที่เราจะดูดีเนี่ยคือเราต้องพยายามนะครับทำตัวเองให้ไม่โทรมใครที่เกิดวันศุกร์เนี่ยพยายามทำตัวให้ดูดีเสมอนะครับ พยายามทำตัวให้ดูน่ารักนะครับอ่ะแล้วคนที่เกิดวันศุกร์เนี่ยก็จะมีคนรักมีคนคอยเอ็นดูนะครับ มีคน support นะครับ มีลูกค้ามากมายนะครับ อันนี้คือ สี่ วันเกิดนะครับที่ดวงชะตาพื้นฐานเนี่ยดีมากๆนะครับในเรื่องของเมตตาเสน่ห์นะครับ ใครรักใครหลงนะครับ ส่วนอีก สาม วันเกิดนะครับ อาทิตย์อังคารเสาร์เนี่ยเขาจะเป็นสายบู๊สายลุยหน่อยๆนะครับ คือ คนพวกนี้คือเขาเรียกว่าชนะได้ด้วยการบู๊การลุยนะครับ แต่คนเกิด สี่ วันนี้ดวงอาจจะไปเด่นเรื่องการเมตตาเป็นหลักนะครับ ดังนั้นเนี่ยก็เรื่องความเมตตาเนี่ยเราก็สามารถใช้ได้ใช้ดีเหมือนกันนะครับ ความเมตตาเป็นสิ่งหนึ่งที่ดีมากๆที่เราต้องฝึกฝน โอเคนะครับ หากเพื่อนๆท่านใดอยากทำวอลเปเปอร์เสริมดวงนะครับ ก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ คุณจะได้วอลเปเปอร์เลิกเปลี่ยน แล้วก็คาถาที่ควรสวดเพียง หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท นะครับ แล้วก็ใครที่อยากบูชาเซียนแปะโรงสีนะครับเซียนแห่งความเมตตาอีกองค์หนึ่งเนี่ยก็ทักทายเข้ามาได้นะครับ ก็สวยมากนะครับ ด้านหลังก็เป็นยันแบบนี้นะครับ เป็นอีกเหรียญหนึ่งนะครับที่ช่วยเสริมด้านฮวงจุ้ยด้วยนะครับ ส่วนคาถาที่ผมจะให้ในวันนี้นะครับ ก็คือให้คุณตั้งนะโมสามจบนะครับ และสวดสามคำนะครับนะเมติ เพียงสามคำเท่านั้นนะครับ ดวงชะตาชีวิตของคุณจะดีขึ้นทั้งการค้าการขายความเมตตาและสิ่งดีๆทั้งหลายทั้งปวง โอเค คลิปนี้มาแบ่งปันสิ่งดีๆเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดติดตาม กด subscribe กดกระดิ่งให้กันด้วย เจอกันใหม่คลิปหน้าและถัดๆไปครับ สวัสดีครับ